ก็ถูกใจเธอมากเลย มากถึงมากที่สุดรู้ไหม ไม่ว่าเธอจะเลือกใครก็เลือกฉันแล้วนะก็พวกเราคือคู่ปรับ รอยเธอปรับใจเข้ามา อยากคบดูไปพร้อมกัน ไม่ว่าเลยเราสัญญา หากใครทำให้
อายโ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 ยเสียงตามสายกลับมาแววอยู่กับผมนะครับเด็กชายไก่
และอยู่กับผมครับนายชลทิศครับ <laughs> จะเรียกว่าน้องท็อปก็ยังไงอยู่ครับอ่ะแต่ว่าแน่นอนครับวันนี้ท็อปกับไกด์อยู่ตรงนี้
อ่า
มีเรื่องราวดีๆมาบอกกันแน่นอน วันนี้เป็นเรื่องราวของหนุ่มๆจากบ้านเดอะสตาร์ครับนายฤทธิ์กับนายเซนรู้จักกันเปล่าฤทธิ์กับเซนรู้จักเปล่า
ครับ อ้า ยรู้จักรู้จักโอ้ยน้องนั่นผมหน้าม้าด้วยนะเออ
เอ อ เอออ่ะถ้าชอบเดี๋ยวฟังกันทางนี้เลย เพราะวันนี้มีข่าวของนายฤทธิ์กับนายเซนมาบอกกันด้วย
ครับ อืม
เออนั่นก็คืองานเปิดตัวงานแถลงข่าวเปิดอัลบั้มของพวกเขา
อ่า
เออแต่ขอบอกนะครับว่างานเปิดตัวของนายฤทธิ์กับนายเซนเนี่ย
ครับ
เงียบกริบมาก
เฮ้ย
ไม่มีเสียงกรี๊ดเลยสักกะแอะเดียว
จริงอ่ะ
อยากรู้ไหมว่าทำไมนี่หลายๆคนตรงนี้ไม่ได้ไปใช่ไหมอยากรู้ใช่ไหมว่าทำไมถ้าอยากรู้ไปจัดให้เลย
ไป
รักริทและเซนไหมครับ เพียงเพียงเพียงเธอโทรมาที่ฉันนะเพียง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 รอแต่เธอแต่เธอนะ
โอ้แหมตอนแรกผมก็ตกใจนะว่าทำไมถึงไม่มีเสียงกรี๊ดออกมาซะเท่ขนาดนั้นนะพี่
แต่เท่ขนาดนี้เนี่ยสาเหตุของการที่ไม่มีเสียงกรี๊ดเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าขี่ม้าไง
ฮะ ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเราว้าว้าว้าขึ้นมาอยู่ตรงนั้นเนี่ยเกิด
มาก็จะพยศได้
คุณม้าตกใจ
อ่า
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าฤทธิ์กับเซนตกขึ้นมา
ครับ
แล้วโดนม้าเหยียบหน้าขึ้นมาหน้าก็เป็นรอยเกือกม้าหมดหล่อพอดีเลยไม่ได้แฟนคลับเขาก็เป็นห่วงกันก็เลยไม่ส่งเสียงกรี๊ดเพื่อความปลอดภัยของทั้งคู่นะเป็นห่วงความปลอดภัย
ครับ อื ม ใช่ครับผม อ่าแต่ถ้าเกิดว่าใครนะฮะที่พลาดไปนะฮะพลาดที่จะฟังสดๆนะครับผมตอนนี้เนี่ยก็ไปหาซีดีมาฟังได้แล้วครับเพราะตอนนี้เนี่ยวางแผงแล้วสำหรับอัลบั้ม
อ่า ครับ ครับ
Rit and Sen นะครับผมก็ไปหาซื้อมาฟังกันได้แต่นอกจากงานเพลงแล้วเนี่ยริทริทกับเซนนะฮะก็ได้แอบมากระซิบหูผมเหมือนกัน
ครับ ครับ
ผมว่าเขาได้เตรียมงานละครเนี่ยออกมาด้วยไม่ว่าจะเป็นละครเวทีและละครทีวี
อืม อืม เออยังไงก็รอติดตามกันด้วยละกันรวมถึงอัลบั้มของเขาด้วย
ครับผมยังไงก็อย่าลืมตามให้กำลังใจพวกเขาด้วยกันละกันนะครับผมส่วนตอนนี้ได้เวลาเรียนของพวกเราแล้วครับพี่ท็อปจบข่าวแล้วครับผม
ครับผม
ผมไกด์นะฮะขอลาไปเรียนก่อนนะครับผม
เฮ้ยเราเราจบแบบสมัยก่อนไหม
จบแบบไหนฮะ
สำนักข่าว OIC อ่ะ
อ๋อเอาดิเอาดิ
อ่ะโอเคงั้นเริ่มก่อน
อ่ะสวัสดีครับวันนี้จบข่าวผมไกด์สิริชัยชนะไกรเลิศ
ผมท็อปชลทิศชัยคงดีสำนักข่าว
ข่าว
OIC รายงานครับ
รายงานแต่ตอนนี้ไปดู เอ็ม วี ก่อนครับรักนะจ๊ะ
คนดีของฉัน
จะวันไหนก็รักเพียงเธอ